มื้อนี้เฮ็ดงานหนัก มื้อวานนี้ก็แฮงหนัก ถ้ามื้ออื่นก็แฮงหนักคือเก่า <laughs> แมวขนมผิงคือนอนท่านี้ ฟ้ามันสิแลงดิ ฟ้ามันสิผ่าดิ มานอนท่านี้ ลุกขึ้นมาเลย ลุกขึ้นมาเลย ฮู้บ่ที่เขาเข้ามาเบิ่งนะ เขาบ่ได้มีใจให้ดอกดิ ที่เขาเข้ามาเบิ่งเนี่ย ฮู้บ่ เขาบ่ได้มีใจให้ดอกดิ เออ ทองคำ ฮู้บ่ เขามีหยังละ ฮู้บ่ เขามีตา <laughs> เขามีตา เขาจั่งเข้ามาเบิ่ง <laughs> น้องนมผิง น้องทองคำ สู้สู้สู้ ตอนนี้คลิปวินาทีที่เข้าเบิ่งได้ 55,000 แล้ว <laughs> ดีใจ ดีใจ ดีใจบ่ทองคำ <laughs> ดีใจ เฮ้ย ทองคำ ได้ 55,000 เหลืออีกแค่ 5,000 ก็ประสบความสำเร็จแล้ว มื้ออื่นก็น่าจบเนาะ น่าจบบ่ทองคำ มื้ออื่นก็น่าจบเนาะ <laughs> การสร้างรายได้จากสตรีมบ่ไปได้เสียครับ เหลืออีกแค่ 5,000 พาน้องนมผิงมาเที่ยวหลังบ้านจักหน่อย มาเจอบักทองคำ <laughs> กะพอไปปุ๊บหนีไปเลย พี่กาพาหนูมาวางไว้กับไอ้เนี่ย กับทองคำแล้วก็หนีไปเลย อ่ะ นมผิง นมผิงไปหายายปะ ยายนั่งคุยกันสองคนเนี่ย นมผิงมาดิ หนูไม่ไปหรอก หนูไม่ไปหรอก ปล่อยให้ยายคุยกันอยู่นั่นแน่ นินทาใครก็ไม่รู้ เอ้ย นินทาใครล่ะ ฮะ ทองคำนั่นเนี่ย ทองคำ <laughs> เนี่ย มีน้ำกินนะทองคำ ทองคำมีน้ำกินด้วย ผิงกินบ้างดิ ผิงกินบ้างดิ ไม่ให้กินหรอก ไม่ให้กิน จะกินทำไม นี่มันของทองคำนะ โอ้ย ผิงอยากเล่นด้วยอะ อยากอยู่ด้วยกับทองคำ
พระแท้วันละองค์ วันนี้เสนอ สมเด็จลายพิเศษ หลวงพ่อแพวัดพิกุลทอง ปี 2538 ฝังตะกรุดสามกษัตริย์ สวยไหมครับ องค์นี้มีความงดงามเลย หลวงพ่อแพวัดพิกุลทองก็ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติ และพ่อค้าแม่ค้าทำมาค้าขายก็เจริญรุ่งเรืองเมื่อได้บูชา พระหลวงพ่อแพวัดพิกุลทอง ขนาดเฉินหลงดาราฮอลลีวูดก็ยังแขวนสมเด็จหลวงพ่อแพวัดพิกุลทอง เป็นตะกรุด 3K หรือสามกษัตริย์นะครับ มันอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ เป็นเงินทองนาค แต่ทองคำก็จะเห็นชัดหน่อย นี่ตรงนี้ ทองคำ ฝังตะกรุดทองคำ เขาเรียกว่า 3K เงินทองนาค ปี 38 ทันหลวงพ่อแพวัดพิกุลทอง สวยงดงามครับ งดงามเลยนะครับ นี่ พุทธคุณเด่นทางเมตตาค้าขาย เมตตาค้าขายเลยนะครับ คนชาวต่างชาตินิยมมาก นิยมหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองมาก่อนหลวงปู่หมุนอีก นี่ น่ารัก น่ารักครับ